สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมว่าสิพาพี่น้อง มาหาเลาะใส่เบ็ดเบิ่งนะครับเนาะ รอบค่ำเลิกงานมา ว่าสิมาหากับข้าวเบิ่งสิเป็นจั่งใด นี่ล่ะครับ มาเลาะเบิ่งนำนา นำไร่นำนาพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะครับ ไปครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งครับสิหมานบ่หมานจั่งใดก็ขอพี่น้องคอยเบิ่งคอยแยงคอยติดตามผมเด้อครับเด้อ นะครับพี่น้อง ผมมาลองลุ้นกันเบิ่ง หลังแรก จั่งใดก็ค่อยเบิ่งค่อยแยงค่อยติดตามผมเด้อครับ สิหมานบ่หมานจั่งใดก็ได้ ฝากพี่น้องคอยเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ มื้อนี้เหยื่อเราก็เหยื่อฮวกครับผม เหยื่อลูกอ๊อดนี่ล่ะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบเบ็ดก่อนนะครับเนาะ หลังแรกเราก็เสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่เนาะครับ เป็นน้ำใหม่ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ครับผม เบิ่งจากเสียงมันบ้อนมันไล่กินปลาน้อยเนาะครับ เอาครับ จั่งใดผมขออนุญาตเสียบหลังต่อไปก่อนนะครับผม ครับผม สำหรับการเสียบเหยื่อของผมเนาะครับ นี่ครับ ผมก็สิเสียบเข้าโคนหางกกหางของลูกอ๊อดฮวกเรานี่เนาะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ชัดบ่ครับ ประมาณนี้ครับผม เอาครับ จั่งใดเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบเหยื่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจั่งมาลุ้นนำกันตอนยามเนาะครับผม พอดีเสียบเบ็ดแล้ว กำลังไล่ย่างกลับคืนมาครับพี่น้อง เอาละครับผมนี่ มาแล้วครับ เห็นว่าครับพี่น้อง ใส่กำลังสวยๆเลยครับผม เสียบเบ็ดกำลังสิแล้วครับย่างกับพื้นมาพอดี ได้ยินเสียงปลาครับ เอาครับผมเดี๋ยวผมจะได้ผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องปลาตัวแรก ที่สวยครับ หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดบักลาหยุด มาแล้วครับผม หลุดพอดีครับพี่น้อง โอ้เกือบบ่ได้กินเนาะครับนี่เนาะ เอาผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเด้อ ตัวแรกครับสวยๆ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องมารอยามเมืองเบ็ดยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใดสิหมานบ่ คืนบ่ได้ออกมาเลยครับ พอดีว่าฝนมันตกครับผม เอามารอเบิ่งยามมื้อเช้านำกันนะครับ หลังแรกของเฮาเป็นจั่งใดอู้อู้อู้มีอาการครับพี่น้อง มีอาการครับพี่น้อง อู้ อู้ทูอู้ทู มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย อยู่อยู่ โอ้โอ้โอ้เบาเบาเบาอยู่เบา มาเด้อมาเด้อ อึ๊บอืมมาแล้วครับพี่น้อง ปลาช่อนตัวสวยๆครับผม อู้ มาครับพี่น้อง ตัวแรกของเฮาครับ ครับผมผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปครับเฮารุ่นหลังต่อไปน้องกันครับผม หันแล้วมันแล้วครับ หลังนี้เหยื่อยังยังคือเก่าครับผม เอาบ่เป็นหยังครับ เราใส่งานเขาแล้วเขาก็ปล่อยครับ ครับ ไป ครับหลังต่อไปครับผม ออกมาแต่เช้าหน่อยเด้อครับมื้อนี้ผมออกมาประมาณ ตีสี่ครึ่งครับ เพราะว่าผมมีงานประจำนะครับเนาะ นี่ ยังเงียบอยู่ เอา แบบนี้แหละครับหาอยู่หากิน ตามวิถีชีวิต นอกบ้านนาครับผม หมานแหน่บ่หมานแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ได้อยู่ได้กินก็เอาครับ มีอาการผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ผมขออนุญาตเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม อืม หลังนี้เบ็ดผมหายครับผม ผมเสียบไว้แถวนี้แหละครับ ไปทางใดน้อบาดนี้ครับพี่น้อง ปลาหยังน้อบาด อืม อู้ คุณครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ โอ้ ลากลงไปไว้กลางนาครับ อยู่ให้บ่น้อ พี่ครับ ลากลงมาพี่ครับ เบิ่งครับ เบ็ดผมเกี่ยวอยู่นี่ครับ มีตัวให้บ่ โอ้ ยังอยู่อยู่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ อยู่แล้วครับ ถอนคันเลยครับ โอ้โห ปลาช่อนใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ มา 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 มาครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ ถอดตัวใหญ่ๆครับผม เห็นปะครับพี่น้อง โอ้ ดียังอยู่ให้ครับผมคือผมไม่ได้มายามนะครับ ใส่สวยๆงามๆเลยครับผม มาครับลุ้นกันต่อครับบัด ขออนุญาตเก็บนะครับเนาะ <coughs> ลุ้นกันต่อครับผม เรียบร้อยแล้ว หลังต่อไปครับบัด มีหยังบ่ นี่หลังข้างหน้านี่มีอาการนะครับผมพี่น้อง มีอาการนะครับหยบๆด้วยครับ นี่ครับ อู้ ช่อนตัวสวยๆครับ มาแล้วครับ มาแล้ว อู้กินลึกเลยครับตัว ครับ อยู่กันต่อไปครับพี่น้อง หลังตั้งนานเนี่ยก็มีอาการอยู่ด้วยครับ เบื้องหลังนี้ก่อนครับผม โอ้ ปลาช่อนครับ แต่ว่าตายแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ด้วยครับปลา น้ำใหม่ๆนี่ครับ เก็บครับ พี่น้องครับ ถอนอีกแล้วครับพี่น้อง พี่ครับ บ่รู้ว่าปลายังสิอยู่บ่เนาะครับ โอ้อยู่ให้แน่เด้อ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ โอ้ตัวซ้ำนี่ก็ถอนเบ็ดได้บ่ครับ โอ้ผมก็ว่าผมเสียบแน่นอยู่เด้อครับ โอ้ปลาถือฝนนี่ห่าวดีเนาะครับเนาะ สวยๆเลยครับผม มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ถือว่าหมานอยู่เด้ครับมื้อนี้ มาแล้วครับโอ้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  ใส่สวยๆครับพี่น้อง เก็บครับ มาครับยามต่อครับพี่น้อง หลังข้างหน้านี่ผมเห็นมีอาการด้วยครับเด้อ เป็นไงตัวใหญ่บ่ อู้ อู้ ต้องสวยๆเลยครับอู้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 ข้างหน้าคุณกระถือด้วยครับพี่น้อง โอ้กินดีอยู่ตัวนี้ไหม นะครับหลักก่อนครับผม นี่ครับตัวสวยๆ เดี๋ยวผมขอเบื้องหลังข้างหน้าก่อนนะครับเด้อ เป็นน้ำไหมนะครับป่ากำลังหาวครับเห็นเหยื่อ ขอเบิ่งใส่แน่อู้ตัวนี้ใส่แน่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่แน่สวยๆครับ อู้ มาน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  เบิ่งขั้นครับพี่น้องกงโจงเลยครับ อู้มาแล้วครับ นี่ครับโอ้ สวยๆครับ ช่อนใหญ่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งตัววังหันครับพี่น้อง อาจจะทุลักทุเลเด้อครับผมอาจจะบ่ใครชัดกล้องอาจจะสั่นเนาะ ผมมือใหม่นะครับผมเนาะ ขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อ ไปต่อครับพี่น้อง ฝนกระตกลิ่นๆนะครับผม มาพี่น้องชมบรรยากาศด้วยครับเด้อบ้านนอกบ้านนา บ้านผมครับ เขากำลังเริ่มเขียวครับ เบิ่งกันต่อครับ มีแต้มอีกบ่ โอ้หมานเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ถอนขั้นสองขั้นนะครับ โอ้ผมเสียบแน่นคักเด้อครับ แต่ว่าปลาน้ำใหม่นี่แห้งดีคักเนาะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำเกือบล้นกันแท้ การบ้านนอกบ้านนาเฮาครับอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาล่ะครับผม บ้านมีความสุขครับ อาจจะสั่นจักหน่อยนะครับเด้อ กล้อง ยังบ่ทันได้เก่งนะครับ ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับไปหาคลิปดีๆมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ นี่อาการครับพี่น้องหลังนี่อืม ครับอืมอืมอืม อู้อู้อู้ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับเนาะ ใส่กำลังแว่นเลยครับ แห้งดีครับนะครับใส่ตำหนิ นี่ครับมาแล้วครับ เก็บครับผม ไปครับต่อครับผม เห็นข้างหน้านี่ผมเห็นมีอาการด้วยครับเด้อ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่บ่อู้ ตัวงามอยู่เด้ครับอู้อู้ เบาเบา คันแท้ก็สูงสูงครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห อึ๊บ มาครับ หลังข้างหน้าผมก็เห็นอีกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมขอเบิ่งหลังข้างหน้าก่อนนะครับเด้อ เขาเพิ่นก็งามงามครับผม มีอาการครับหลังนี้ อู้ยอู้หลังข้างหน้าเพิ่นก็หัวจมเด้อครับพี่น้อง ผมขอไปเบิ่งก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ ปลากินสูงนะครับเนาะ อู้อยู่ไห้บ่เนาะ เงียบเถอะเนาะ ขั้นจมไปเลยครับ อู้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อู้ถึงเลี้ยงหลังเลยครับผม นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับผม หลังที่สอง ตัวงามครับพี่น้อง เก็บครับผม ตัวที่สามครับ ใสสวยๆครับพี่น้อง โอ้ อันคักเลยครับตัวนี้ผม เบิ่งบรรยากาศไปน้ำครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับโอ้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ เขาก็เขียวๆครับ อนุญาตเก็บนะครับเด้อ ครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการ ยามเบ็ดของเฮาเช้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุป ปลาล้วนกันนะครับ ได้หลายส่ำใดครับ หมานบ่หมาน จังใดผมก็ขอฝากพี่น้อง ติดตามรับชมผมได้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ หาคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปเด้อครับเด้อ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องฝนตกลิ้นครับ มาครับมาเบิ่งปลาล้วนน้องกันครับ พี่น้องผลงานน้องมือนี้ครับ อู้ ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เป็นสิบเด้อครับนี่ ประมาณสองสามโลได้อยู่ครับ ไปครับบัดนี้ผมขอตัวเก็บของบรรยากาศแม่น้ำชีบ้านผมครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับฝนตก อยู่บ้านขมินนะครับตำบลดินดำอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ อู้หุ่นป่าใหญ่ขึ้นฟังนะบุญครับพี่น้อง ผู้กระเจ้ามาลงเรือใส่เบ็ดใส่ด่างเพิ่นก็ได้อยู่เด้ครับ บรรยากาศแม่น้ำชีตอนเช้าๆครับพี่น้อง อู้น้ำขึ้นหลายครับเด้อครับ แม่น้ำชีบ้านผม ไปครับขออนุญาตอันก่อนบัดสวยแล้วครับ